เพื่อความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่นค่ะ ศูนย์การค้าในเครือเซ็นทรัลพัฒนาห่วงใยใส่ใจและเชื่อมั่นว่า เราจะร่วมก้าวผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันได้อย่างดีที่สุด
มายัง
ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านในความร่วมมือค่ะ
รอแป๊บนึง กำลังหมุนอยู่
And gentlemen, your health and hygiene are always our utmost priority. To curb the spread of the disease and to be socially responsible, Central Pattana Shopping Mall
มาแล้ว
ask for your cooperation to wear a face mask
ไปแล้วเหรอ
อืม
at all times when in the shopping
ขึ้นไลน์แล้ว
Please follow our central hygiene and safety master plan
เน็ตมันช้า
Temperature check before entering the shopping mall. Wash your hands regularly. Keep 1 or 2 meter distance between each other at all times. And use e-payments for your touchless ATM. When using escalator, please
มายังครับ
two
ทุกคน
and please follow the four single stand line when using elevators.
ไปยังเออได้แล้วได้แล้ว
Pattana Shopping Mall truly believes
มีคนเข้ามาดูยังเอ่ย
together. Thank you
หนึ่งคนปะ
cooperation and support.
หนูเอง
มีข้อความขึ้นยัง พี่พิมพ์ไปเองอะคนดู4คนแล้วครับ มีคนรับชมแล้วครับผม เฮ้ยเดี๋ยวรอให้คน อีกนิดนึงนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่ตอบคอมเมนต์ด้วยนะ
ฮะ
คอยตอบคอมเมนต์ด้วยนะ
อะไรนะ
คอยตอบคอมเมนต์ด้วย
ห้องมันช้ามากเลยอะ
มีคนเข้ามาดูยังเอ่ย มี4คนเองนะ8คนแล้ว
สวัสดีค่ะ ได้ยินไหม ได้ยินกันไหม
ลงกับเพลงหน่อยนะ อาเมย์พูดอะไรก็ได้
ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัล เราจะมาซื้ออุปกรณ์ ไปดูคอนเสิร์ตลุงพลพรุ่งนี้
ใช่ วันนี้เราจะมาเตรียมอุปกรณ์นะครับ
ใช
จะมาซื้ออุปกรณ์ก็มีพวกมือถือ
่ มือถือ
power bank
พอแบงค์ขาตั้งกล้องเหรอ
แล้วก็พวกขาตั้งกล้องต่างๆ
อ่า ใช่
เพื่อจะเอาไปถ่าย ไลฟ์สดให้ แฟนๆลุงพลได้ดูกันพรุ่งนี้
ใช่แล้ว
ที่จังหวัดระยองครับ พรุ่งนี้ลุงพลจะไปจังหวัดระยองไปวันที่ 11 12 13 14ด้วยปะ
ใช่ ใช่ 11 12 13 14ไม่แน่ใจอ่ะ14ยังไม่แน่ใจ
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่ามหาชัยนะครับ มีคนดูไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค คนดูกันแล้วนะครับ ทักทายกันมาได้นะครับ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะไปไลฟ์สด ที่จังหวัดระยองนะครับ ลุงพลจะไปร้องเพลงที่นั่นนะครับ
ใช่
วันนี้เราก็เลย มาซื้ออุปกรณ์
ซื้ออุปกรณ์
เพื่อจะได้ให้ภาพที่มันคมชัด เสียงที่ดี
ใช่ เพื่อแฟนๆที่เราคอย
ใช่ครับ
นะคะ ไปยัง
เราทำเพื่อ FC ลุงพล
ไปยัง
ทุกคน เราต้องเข้าทางนู้น เฮ้ย เข้าทางนี้
เข้าทางนี้นะ
แป๊บนึง นี่ครับ เราอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่ามหาชัยนะครับผม สวัสดีครับคุณ JP นะครับ โอเค
เขาบอกตามติดยิ่งอะไรนะยิ่งกว่าเงาลุง
ยิ่งฟังอ่ะ
หมายถึงใครเราเหรอ
<laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้ออุปกรณ์ เพื่อเตรียมไปไลฟ์สดพรุ่งนี้นะครับ ทุกคน
พรุ่งนี้เป็นทีมเรา
ใช่พรุ่งนี้เป็นน้องเมย์ฮะ
ทีมเรา
อ่ะเมย์เมย์ เมย์เมย์เมย์มาถือไลฟ์สดกันได้ปะ
ได้
ฮะ เดี๋ยวพี่ฉี่
<laughs> ตามติดชีวิต ของเรา เราต้องสแกนเข้าก่อน
เดี๋ยวพี่เขียนให้ เดี๋ยวเข้าไปก่อน
เราต้องสแกนไหม นี่ไงสแกนแล้ว
เชิญครับ
ค่ะ เข้ามาแล้ว
ไป
เราไปทางไหนอ่ะ
เดินตรงไปนะคะดูบรรยากาศเลย
ของกินไม่จับกล้องเลยนะ